สวัสดีค่ะ ที่นี่วังป่าค่ะ เช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เวลา หกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ เงียบมากเลยนะคะ ได้ยินเสียงกุ้งแล้วค่ะ
ไปดู เยี่ยมเยี่ยมไหม
ปักที่หนึ่งนะคะ นี่คือการเช็คกุ้งค่ะ อือฮึ
อ่านี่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 จะ
ตอนนี้นะคะ มีเชื้อกุ้งขาวขนาดเล็กค่ะ มีกุ้งป่า กุ้งดำเก่านะคะ สองค่ะ ชุดที่สองนะคะ มีลูกกุ้งดำติดนะคะ
ปล่อยไป
นี่
นี่นี่นี่ชุดตัวใหญ่มาแล้ว ตัวใหญ่อยู่ไหน
<laughs> อ๋อ ไม่ใช่
ไหน
ชุดนี้ชุดที่สาม
อ่าแต่กุ้งดีดอย่างนี้
กุ้งแข็งแรงดีนะคะ
พอได้
มีกุ้งขาวตายอยู่บนไอ้โง่หนึ่งตัวตัวเล็ก
กุ้งลายกุ้งขาวเหรอ
อือฮึ
กุ้งอะไรตายอ่ะ
กุ้งขาวเล็ก
เหรอ ขาวเล็กอ่ะ
เล็กมาก
นี่
เมื่อวานเราไปเก็บอวนร้อยเมตรขึ้นมาตากนะคะ ไม่มีหัวแหวน ไม่มีแมงกะพรุนแล้วนะคะ กุ้งลายนะคะ
เหรออ่ะ
ค่ะ
นี่ก็กุ้งดำเนี่ยดีดลงไป
ลูกกุ้งดำอายุ ยี่สิบ วันค่ะ
ดีดไปแล้ว
รวมของการเช็คกุ้งวันนี้นะคะ กุ้งเก่าอายุ หก เดือนค่ะ กุ้งใหม่ ยี่สิบ วันนะคะ เอากุ้งไปขายก่อนนะคะ สิบ ตัวหรือเปล่า ขี่ตั๊กแตนกลับบ้าน <laughs>
อ๋อตอนนี้เราดูแลกิจการนะกิจการเรา
เล็ก
เริ่มจากเล็กๆ
เล็กตามขนาดเหรอ <laughs> ดูที่มีกี่ตัว ลายตัวนี้ไม่เหมือนเพื่อนนะคะ ลายสองตัวนี้ไม่เหมือนกันนะคะ เราต้องไปศึกษาก่อนว่า ลายตัวนี้แปลกๆค่ะ คือ ลายที่ปกติหรือไม่
ให้มันก็มีบ้าง
กุ้ง สิบเอ็ด ตัว อืม อันนี้คือเป็นเชื้อรานะคะ
มีเท่าไหร่นะกุ้ง
ประมาณ สี่สิบ กรัมนะคะ
เออสามสิบนะ
เล็กกว่านั้นก็ประมาณ สามสิบ กรัมค่ะ
อ่าเดี๋ยว เนี่ย อันนี้ก็เก็บใช่ไหม อืมปล่อย ปิดไว้เดี๋ยวกุ้งกระเด็น นี่ครับไปขายนะครับเริ่มต้นธุรกิจของเช้าวันใหม่
ไปขายกุ้งแล้วค่ะ